เราไปติดตามกันต่ออีกหนึ่งโครงการดีๆกันบ้างค่ะ โดยร้อยทหารพราน 2010 นะคะ ก็ได้มีการขยายผลโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ที่หมู่ที่ 2 นะคะ บ้านยามูเซง ตำบลสนอ อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี ร้อยเอกพรหมมาจันทวาน ผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่ 2010 นายกอเสบสตอพัฒนาการอำเภอยะรัง ผู้นำชุมชนและก็ประชาชนในพื้นที่ ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมขยายผลโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน โดยการสาธิตการทำปุ๋ยอินทรีย์ การทำปุ๋ยอินทรีย์ไว้ใช้เอง โดยไม่ต้องพึ่งพาสารเคมีทำให้เรามั่นใจได้ว่าปุ๋ยที่เราใส่บำรุงพืชผักที่เราปลูกอยู่จะปลอดภัยอย่างแน่นอน ซึ่งการทำปุ๋ยอินทรีย์นี้นะคะ นอกจากจะได้ปุ๋ยอินทรีย์ที่ปลอดภัยแล้ว เรายังสามารถนำมาใช้เป็นกิจกรรมยามว่าง ร่วมกันภายในครอบครัวหรือชุมชนได้อีกด้วย การทำปุ๋ยอินทรีย์มีหลักการคือเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืช และให้พืชเลี้ยงเรา พร้อมทั้งแจกจ่ายปุ๋ยอินทรีย์ที่เราช่วยกันทำแจกต้นกล้ามะพร้าวน้ำหอม ต้นกล้าพริก และหัวเชื้อ EM พร้อมกากน้ำตาล
โครงการดังกล่าวเป็นโครงการพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในการผลิตไม้ผลไว้รับประทานแบ่งปันในชุมชน เหลือจากการแบ่งปันสามารถนำไปจำหน่ายเป็นรายได้เสริม โดยในการปลูกไม้ผลจะใช้ปุ๋ยเกษตรอินทรีย์ที่ไม่มีอันตรายต่อผู้ปลูกและผู้บริโภคเท่านั้น ที่สำคัญเป็นการสอนให้ประชาชนใช้ชีวิตแบบพอเพียง พึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนครับ